สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS นักร้องสาวเล่านาทีลูกมาบอกเป็น LGBTQ ตอนแรกสามีทำใจไม่ได้ นักร้องสาวตั๊ก ศิริพร ที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Woody Interview เปิดปมในใจถึงเรื่องที่เคยทำผิดกับลูกชายสุดที่รัก เพราะเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ปัจจุบันเป็นครอบครัวที่เข้าใจความรักแบบ LGBTQ คุยกันทุกเรื่อง ปล่อยให้ลูกใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ตั๊ก ศิริพรได้พูดถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องภู ตอนนี้โตเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่มหาวิทยาลัยปีที่สามแล้ว กับลูกสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องแฟนก็รู้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี เขายังไม่เจอที่ถูกใจ ทั้งนี้แม่ตั๊กยังได้ย้อนเล่าไปในช่วงที่เคยทำผิดกับลูกว่า ต้องขอขอบคุณพี่ซูโม่กิ๊ก วันหนึ่งแกเห็นพี่มาถ่ายรายการแล้ว พี่ซึมเศร้า หมายถึงว่าทุกคนร่าเริง แล้วพี่เศร้าตลอดเวลา แกเลยเรียกพี่มาคุย แล้ววันนั้นมันเลยเป็นการคุยเหมือนเปิดอก พี่ก็ไม่ได้คุยกับใคร เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร ปัญหาตรงนี้กับผัวก็คุยไม่ได้ คุยกับแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่อยู่พิษณุโลก ไม่มีคนที่ปรึกษาตรงนี้ เหมือนแกมาทลายตรงนี้ให้ ตัดสินใจพูดกับแกแบบเปิดอก เลยน้ำตานี่ไหลพราก พี่เล่าให้แกฟังหมดเลย หนูเป็นอย่างนี้ หนูเลี้ยงลูกอย่างนี้อย่างนี้ ทำไมหนูทำอย่างนี้อย่างนี้ ตอนนี้น้องภูเขาสิบขวบแล้ว หนูยังอาบน้ำให้ลูกอยู่เลย พี่กิ๊กนั่งสอนเลยมึง ทำแบบนี้ไม่ได้ มึงรังแกลูกอยู่ แล้วแกก็สอนมึงต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ เหมือนแกมาเอาภาระทุกอย่างออกจากพี่หมดเลย พี่โล่ง ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้หรอเนี่ย สิบปีเราทำแบบนี้กับลูก แล้ววันนั้นคุยกับพี่กิ๊กเสร็จ พี่กลับไปปฏิบัติเลย ปกติพี่จะรีบกลับบ้านไปอาบน้ำให้ลูกทุกคนห้ามอาบ วันนั้นกลับไปบ้านบอกลูกว่า ภูอาบน้ำเองนะลูก เขาก็เข้าไปอาบน้ำเอง แต่ตอนที่เขาอาบน้ำเองพี่แอบไปฟังพูดแล้ว น้ำตาจะไหล เขาอาบเองครั้งแรกในชีวิต เขาอาบไปแล้วเขาร้องเพลงไป แสดงว่าที่ผ่านมาสิบปี เขาทรมานมาก พี่ยืนน้ำตาไหลเลยรู้เลยว่า ที่ทำกับลูกมาเป็นสิบปี เขาอาบน้ำเองมีความสุข แต่พี่ก็ขอโทษลูกนะ พี่เรียกลูกมาแล้วก็ขอโทษเขากับสิ่งที่แม่ทำ แม่ผิดไปแล้ว พี่คุยกับเขาทุกเรื่องเลยนะ เราไม่มีความลับกัน บ้านนี้เลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนแชร์ทุกเรื่องจนวันหนึ่งเขาเดินมาพูดกับเราซึ่งพี่ก็คิดไม่ถึงเนอะลูกเดินมาบอกว่าแม่ผมไม่มั่นใจว่าชอบผู้หญิงหรือผู้ชายเขาเดินมาพูดเองนะแต่เชื่อไหมมันเป็นคำพูดที่พี่โคตรมีความสุขเลยเพราะพี่รู้สึกว่าลูกไม่มีความลับกับเราและเราก็ไม่กดดันแล้วตอนแรกพี่นุ้ยก็อาจจะทำใจไม่ได้อยู่นิดหนึ่งด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายแต่เราก็คุยกันว่าพ่อเดี๋ยวนี้โลกมันไม่เหมือนสมัยเราแล้วนะโลกมันไปเร็วมากความรักไม่มีการที่จะมาแบ่งอะไรแล้วความรักก็คือความรักทั้งบ้านพี่เลยนะทั้งแม่น้องสาวพี่เราคุยกันเปิดอกในครอบครัวแล้วก็คุยกับลูกว่าภูลูกจะเป็นอะไรก็ได้แต่แม่ขออย่างเดียวได้ไหมลูกลูกอย่าเป็นภาระให้สังคมอย่าเป็นภาระพ่อแม่ขอแค่ลูกเป็นคนดีแม่ขอแค่นี้ อาจจะไม่ต้องมาเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ได้เราดูแลตัวเองกันได้แต่ภูต้องห้ามมาเป็นภาระพ่อแม่นะเคยเห็นไหมคนที่โตมาจนหมาเลียตูดไม่ถึงทุกวันนี้ยังขอเงินพ่อแม่อยู่เลยอย่างนั้นไม่เอานะอยากจะเรียนอะไรอยากจะทำงานอะไรตามใจภูเลยไปมีชีวิตของภูเพราะชีวิตคือชีวิตภูแม่ให้กำเนิดจริงแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเราก็แนะนำเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ